สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้นะครับพูดถึงแต่เรื่องของธนบัตรที่น่าสะสมนะครับ อาจจะทำให้ทุกๆคนเบื่อได้นะครับ วันนี้ผมเลยจะมาพูดถึงเหรียญที่ระลึกเหรียญหายากเหรียญน่าสะสม รุ่นอื่นกันบ้างดีกว่านะครับ เอาละครับ เข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเหรียญสิบบาทสองสีหายากนะครับ และเหรียญนี้ ที่จะนำเสนอวันนี้นะครับ คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทสองสีหายากอันดับสองนะครับ ส่วนอันดับหนึ่งนะครับ คงไม่มีปัญญาหามาให้ท่านผู้ชมได้ชมแน่นอนครับ ก็เลยหาหยิบอันดับสองมาให้ท่านผู้ชมได้ชมไปก่อนนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญสิบบาทสองสีที่ผลิตออกมาใช้ รุ่นแรกปีแรกของเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับ เหรียญสิบบาทสองสีนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ จะเป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่เก้าครับ เอาละครับ กลับมาดูด้านหลังกันนะครับ เอามันจะมีเหรียญหนึ่งที่ผมแกะไว้แล้วกันครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ของเหรียญสิบนี้จะเป็นพระวัดอรุณวรารามนะครับ อรุณราชวัดอารามนะครับ นี่ครับ ขอบของเหรียญนะครับ จะเขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ เลยตรงเหรียญทองไปหน่อยนะครับ จะเขียนว่าประเทศไทยนะครับ ถัดออกมาจะเป็นพศนะครับ พศที่ผลิตนะครับ ก็คือพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ส่วนด้านล่างของเหรียญนะครับ จะเป็นชนิดของราคาเหรียญนะครับ ก็คือสิบบาทนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีการสอดไส้โลหะสีทองอยู่ด้านในนะครับ นะครับ นะครับ นี่นะครับเป็นสอดไส้โลหะสีทองอยู่ด้านในนะครับ เหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนี้นะครับ จำนวนการผลิตน้อยมากครับ และเป็นเหรียญหายากอันดับสองนะครับ จำนวนการผลิตแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ผลิตอยู่ที่ หกหมื่นสองร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับยังเป็นเหรียญสิบบาทสองสี ปีแรกที่ผลิตออกมาให้พวกเราได้ใช้นะครับ และยังผลิตในประเทศไทยอีกต่างหากนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นกระแสฮือฮาขึ้นมาเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับ เพราะมีร้านรับซื้อร้านดังๆแห่งหนึ่งนะครับได้ประกาศรับซื้อเหรียญรุ่นนี้นะครับ แต่ช่วงนั้นนะครับเกาะกระแสเหรียญสิบปีสองห้าสามสามมาด้วยนะครับ ช่วงนั้นปีสองห้าสามสามนี้รับซื้ออยู่หลักแสนนะครับ เหรียญรุ่นนี้เขาก็รับเหมือนกันครับแต่หลักร้อยนะครับ <laughs> ตอนนั้นเขาประกาศรับซื้ออยู่ห้าร้อยบาทนะครับเฉพาะเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ คือ ยู เอ็น ซี นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับราคาห้าร้อยบาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้ว ราคาแล้วแต่สภาพนะครับ ส่วนปัจจุบันนี้นะครับ ราคาเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนี้นะครับ ราคาพุ่งสูงมากนะครับ ตอนนี้พุ่งถึงหลักพันเลยนะครับ สภาพ ยู เอ็น ซี ที่ผ่านการใช้นะครับ เหมือนของผมที่เอามาให้ดูเลยครับคือ ครบทั้งชุดเลยนะครับ พร้อมซองใส่เลยครับ ส่วนสภาพที่ผ่านการใช้แล้วนะครับตอนนี้ยังอยู่หลักร้อยอยู่นะครับ แต่จะมากจะน้อยนี่ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับว่าสภาพสึกมากแค่ไหน ส่วนของผมที่เอามาให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันทั้งหมดสี่เหรียญนี้นะครับทุกเหรียญนี้ได้มาสภาพ ยู เอ็น ซี นะครับ หมดทุกเหรียญเลยนะครับไม่ได้แกะออกมาจากซองจากกล่องเลยนะครับครบ เหรียญนี้เพิ่งจะแกะออกมาเหรียญแรกเลยครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับบอกได้เลยว่าหายากมากนะครับ ส่วนมากคนจะเก็บกันซะมากกว่านะครับเหมือนว่าเก็บรอเวลาให้ราคาสูงมากกว่านี้ค่อยปล่อยออกมานะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับเป็นคนชอบสะสมนะครับจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูในอนาคตดีกว่านะครับ ขอไม่ซื้อไม่ขายแล้วกันนะครับ ขอไม่ขายแล้วกันนะครับถ้าซื้ออาจจะซื้ออยู่นะครับสำหรับเหรียญที่เราต้องการนะครับราคาพอ พอซื้อได้นะครับ หรือเหรียญที่ผมยังไม่มีก็อาจจะซื้อนะครับ เพราะส่วนตัวเป็นคนชอบสะสมอยู่แล้วนะครับก็ซื้อเก็บไว้นะครับ เพราะผมไม่ได้ทำเป็นอาชีพทำเป็นธุรกิจนะครับ ซื้อตามกำลังตัวเองที่เรามีนะครับซื้อที่เราชอบเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวผมเองมีข้อมูลดีๆก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้รู้กันนะครับไม่มีจุดประสงค์อื่นใดนะครับ เอาละครับโอกาสหน้าผมจะมาพูดถึงธนบัตรและเหรียญที่ระลึกหายากอันดับต่างๆนะครับ รุ่นต่างๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ผิดถูกประการใดต้องขออภัยมาด้วยนะครับติเตือนกันได้นะครับผมจะได้ไปแก้ไขในคลิปอื่นๆนะครับ ขอบพระคุณอย่างมากครับ สวัสดีครับ